สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะชื่อว่า Linkfree นะคะ เดี๋ยวเราก็พิมพ์ Google เข้าไปนะคะคำว่า linkfree นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะคะ ก็ลองจินตนาการแบบเราเข้าไปใน TikTok หรือเข้าไป Instagram ของบางคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะว่าเราเป็นคนที่ดังมากๆนะคะ แล้วก็มีงานเข้าเยอะมากๆ แล้วก็มีช่องทางในการติดต่อเยอะมากๆนะคะ เวลาเราเขียนลิงก์นะคะ ลงไปที่ Bio ค่ะ บางทีเราอาจจะเป็นทั้งบล็อกเกอร์เราอาจจะเป็นทั้งยูทูบเบอร์หรือว่าเราอาจจะเป็นเว็บไซต์ อีเมล ไลน์ อะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปใช้ในทางด้านธุรกิจหรือว่าเป็น business ส่วนตัวก็ได้นะคะอ่ะในนี้นะคะเราก็จะเห็นตัวนี้นะคะเราก็จะเห็นฝั่งตัวนี้นะคะเราจะเห็นเยอะที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ใน TikTok นะคะ แล้วก็อยู่ใน Bio ของ Instagram นะคะอ่ะเราจะยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูใน Google ดูนะคะ มาพิมพ์คำว่า linkfree นะคะ แล้วก็ค้นหาที่รูปภาพนะคะ มันคือการแบบคลิกไปหน้าลิงก์ลิงก์หนึ่งอะค่ะ มันคือการคลิกไปที่หน้าลิงก์ลิงก์หนึ่งนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะเข้าหน้าเข้าหน้า linkfree เลยละกันอะดูจากหน้านี้นะคะ ก็คือเราก็ register ตัวนี้แต่เป็นบริการฟรีนะคะ เราก็สามารถ register login เข้าไปนะคะ แล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถอพอลูกค้ากดที่ bio ของเราหรือว่ามีพอมีใครกดที่ bio ของเรานะคะ ในลิงก์ลิงก์นั้นนะคะ ก็จะมี list นะคะที่จะให้เขาเนี่ยสามารถส่งอีเมลหาเราหรือจะติดต่อไลน์ผ่านเราหรือจะติดต่อไลน์หาเราหรือจะเข้าไปรับชมบล็อกรับชมเว็บรับชมบล็อกของเราหรือว่ารับชม YouTube ของเราหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเราก็คือเรามี contact หลายทางเเวลาเราจะให้ลูกค้าหรือว่าใครติดต่อหรือติดตามเราได้เนี่ยบางทีเราอาจจะมีหลายช่องทางพอนึกออกไหมคะโอเคเราก็จะมาทำลิงก์นี้นะคะพอลูกค้ากดไปปุ๊บมันก็ขึ้นหน้า pop up ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่ม register นะคะ ตัวนี้ก็คือฟรีนะคะแล้วเข้ามา register ตรงนี้นะคะ กด start กด start เลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์จะเข้ามา register นะคะ เพราะว่าพิมพ์ยังไม่มีเอ่ออีเมลนะคะ เดี๋ยวนะคะก็จะเป็น โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะขอแคปหน้าจอนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ โอเค ก็จะเข้ามาหน้านี้ แล้วก็ register ค่ะ กรอกข้อมูลนะคะ ชื่อเรานะคะ อีเมลนะคะ password นะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ ในการ register ค่ะ ง่ายๆ ฟรีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะเขียนชื่อพิมพ์ก่อน เสร็จแล้วก็อีเมลนะคะเป็นโอเคนะคะ เราก็จะเข้ามาในหน้านี้นะคะ เราก็จะเริ่มการดีไซน์เลยละกันนะคะ ก็ create project ค่ะ ด้านบนนี้ค่ะ ก็จะมี total project นะคะ total link นะคะ total click นะคะอ่าแสดงว่าเราสามารถดูสถิติได้ด้วยนะคะ ว่ามีคนเนี่ยเข้ามาดูในในหน้านี้กี่คนนะคะ เราก็ทำการทำทำการคลิกทั้งหมดกี่คนนะคะ โอเค create project ตรงนี้ค่ะ ชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรดีนะอืมพิมจะเขียนเป็น digital digital อืมอืมอืมจะมีการและ project can be โอเค โอเค โปรเจกต์จะชื่อว่า Digital Design นะคะ Digital Design Project ค่ะ โอเค เราจะมา create link นะคะอ่ามันจะเลือกเป็น bio bio link page แล้วก็เป็น short unit มันจะเป็นยังไงเอ่ย เนี่ยพิมพ์จะเลือกเป็น bio แล้วกันนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ create ของพิมพ์ก็จะมี อ่า จะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะมี อ่า เดี๋ยวพิมพ์จะเอาตัวนี้ไปใส่ใน TikTok แล้วกันนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ใช่ไหมเอ่ย โอเค อ่า ก็จะมี Facebook เดี๋ยวพิมพ์จะเลือกแล้วก็จะมี Instagram พิมพ์อ๋อฮะแล้วก็จะมี Instagram นะคะ อาจจะมี YouTube ด้วย แต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะ โอเค อาจจะมี YouTube ด้วยในอนาคต แล้วก็เป็นเว็บไซต์นะคะ โอเคนะคะ เป็นเว็บไซต์เนาะ อ่าเออเออแล้วก็มีเว็บไซต์อีกอัน ดี โอเค แล้วก็จะมีอีเมลด้วย เนี่ยพิมพ์ก็จะใส่ลิงก์อีเมลอีกอันหนึ่ง โอเค อันดับแรกน่าจะเป็นอีเมลก่อนเนาะ <coughs> ก็จะเป็น อันนี้พิมพ์ไม่แน่ใจนะ เออเออ เดี๋ยวลองใส่เป็นเว็บไซต์ไปก่อนนะคะ create page อย่างนี้ถูกไหมเอ่ย อ่าฮะ อ๋อ มันไม่น่าจะเป็นอันนี้นะ เดี๋ยว อ๋อ โอเค ก็อาจจะเป็น mix นะคะ Digital Design นะคะ แล้วก็สามารถใส่รูปได้ด้วย เดี๋ยวพิมพ์ก็จะใส่รูปโลโก้ร้านลงไปนะคะ เดี๋ยวจะ create TikTok ในอนาคตนะคะ ก็ โอเค ใส่รูปร้านไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ยังขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เสร็จแล้ว title ทำไม title ขึ้นเป็นอย่างนี้ อืม จะขึ้นได้เป็น mix นะคะ Digital Design เขียนถูกไหม โอเค Mix Digital Design Description ก็แบบ อ่ะ ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถแบบเปลี่ยน color ได้ แต่พิมพ์โอเคกับสีนี้นะ หรือว่าอาจจะเป็นสีนี้ เออ สีนี้ อย่างนี้แบบสีไหนที่เขาแบบเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะแบบ อ่ะ พิมพ์ชอบสีนี้ไม่รู้สิ โอเค ต่อไปก็จะเป็น เออ ชิปลิง โอ้ย มันมีหลายอันมากเลยอะ เราต้อง your own link here ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องใส่ลิงก์ลงไปตรงไหนเอ่ย เราต้อง create link ตรงนี้หรือเปล่า link text image อ่า นี่ไง มันก็จะมีลิงก์ใช่ไหมคะ image Shopify YouTube อ่าฮะ โอเค พิมพ์ใส่เว็บไซต์นะคะ โอเค อ่าฮะ โอเค อ๋อ มันจะขึ้นอย่างนี้ ก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอทำความ ทำความแบบ ทำความรู้จักกับมันนิดนึงนะ <laughs> โอเค ก็จะอย่างนี้ โอเค ต่อไปนะคะ ก็ตรงไอคอนนะคะ คือ read ตามนี้ได้เลย เขาบอกว่าอยู่สามารถแบบเขียนคำว่าแป๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฟาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำว่า Insta Instagram อย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นรูป Instagram นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook อ่า หรือจะเป็น เอ่อ Twitter นะคะ เพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ เพิ่มอันนี้ตรงนี้นะคะ อืม จะเป็น Facebook นะคะ อือฮึหน้าคุณ อืม โอเค โอเคนะคะ แล้วพิมพ์ก็มาใส่ลิงก์ YouTube ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น YouTube นะคะ ตัวใหญ่ เอ่อ U T T U B โอเค แล้วก็ลืมตรงนี้ไอคอนนะคะ พิมพ์ก็จะใส่เป็น อ่า YouTube นะคะ ขึ้นหรือเปล่า ว้าว ขึ้นนะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วพิมพ์ก็จะทำอีกอันนึง เพราะว่าพิมพ์มีอีเมลด้วยนะคะ สำหรับแบบเออลูกค้าติดต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ทำไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์นะคะ Instagram Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ โอเค อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอเค นี่คือโปรเจกต์ของ ไอนะคะ ส่วน ไอจะเอาตัวนี้นะคะ ไปใช้นะคะ พิมพ์ก็จะกด copy ตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์ก็จะเข้าไปที่หน้า สมมติว่าพิมพ์มี TikTok ใช่ไหม เดี๋ยวพิมพ์จะไปผลิต TikTok ก่อน พิมพ์ขอเปลี่ยนตรง edit ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ที่แบบพิมพ์ตั้งใจไว้นะคะ title ตรงนี้นะคะ ไม่เป็นอันนี้นะคะ title เป็น mix นะคะ digital นะคะ design นะคะ เติม n นะคะ ส่วน description นะคะ พิมพ์จะเขียนดีไหมเอ่ยนะคะ easy นะคะ template นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวโลโก้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้ branding นะคะพิมพ์อัปเดตไปก่อนนะคะโอเคนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ มันเลื่อนด้วย เพราะว่า <laughs> มันเออโอเค branding นะคะ ต้องใส่ไหมเอ่ย brand ยู อาร์ แอล นะคะ ใส่ไปไหมเอ่ย ไปอยู่ตรงไหนนะ brand ยู อาร์ แอล อันนี้พิมพ์ยังไม่ get นะคะ เป็น C มี ซี อี โอ ด้วยมี <laughs> ซี อี โอ ที่ไหน S S E S S E O ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคำที่เข้า Social Media Button นะคะ อีเมลอยู่นี่ อ่ะอุ๊ยเฮ้ยนี่นะคะ ก็จะมี WhatsApp ดูอยู่หลังบ้านนะ พิมพ์ก็จะเขียน เขียนตามทุกอย่างนะคะ description ก็จะเขียนตามนี้นะคะ easy นะคะ easy Canva นะคะ T Canva นะคะ แล้วก็ T E M P I นี่เขียนผิด for your นะคะ ก็อ่าฮะ save time just โอเค เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนข้างบนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า <coughs> เขียนผิดนะคะ อืมจะประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วต่อไป <coughs> middle นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะคะ เขาบอกเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ พิมพ์ลองเป็นนะคะ B D B B ศูนย์ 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 D ศูนย์นะคะ D ศูนย์ D ศูนย์นะ ก็จะเป็น D D นะ D แล้วก็ศูนย์ D ศูนย์อย่างนี้นะคะ มันจะไปเปลี่ยนตรงไหนคะเนี่ย ฮะ เปลี่ยนตรงไหน พิมก็ไม่รู้นะคะ อันนี้จะเป็นสีของแบรนด์ของพิมพ์นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนตรงหน้านี้เลยนะ ตัวเองทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวก็ลองเซฟดูแล้วกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับว่าพิมพ์จะใช้สมมตินะคะ พิมพ์จะใช้ เดี๋ยวพิมพ์ก็สมมติว่าพิมพ์เข้ามาในหน้า Instagram นะคะ อย่างตรงนี้นะคะ มันจะลิงก์นะคะ พิมพ์ใช้ใส่ลิงก์ของเว็บไซต์เลยนะ กดไปก็จะไปลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ของพิมพ์นะคะ แต่ถ้าพิมพ์เปลี่ยน Bio ตัวนี้นะคะ พิมพ์ก็จะไปกด Copy ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางตรงที่ Bio นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคลิกนะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นอันนี้อ่าอย่างที่เมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะคะ ตรงอีเมลนะคะ แล้วก็ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ก็จะมาปรากฏตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ เราสามารถใส่เบอร์โทรเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราเห็นนะคะ ใส่เบอร์โทร ใส่เบอร์โทรนะคะ อีเมล แล้วก็ WhatsApp นะคะ หรือว่าจะเป็น Pinterest YouTube อะไรเงี้ย ก็จะเป็นไอคอนนะคะ ปรากฏด้านล่างอยู่ตรงนี้นะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เรามาลองใช้ปุ่มกันดูนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นหน้าตัวอย่างนะคะในเว็บในหน้าเดสก์ท็อปนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปทำหน้าตัวอย่างในโทรศัพท์ดูนะคะ ว่าเมื่อกดไปแล้วนะคะ จะปรากฏปรากฏหน้าตาประมาณไหนนะคะ กดไปที่เว็บไซต์ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ใช้คลิกขวาแล้วกัน อ่ะ กดไปที่หน้า Instagram ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> อันนี้ต้องไปแก้ไขนะคะ กดไปที่หน้า Facebook ค่ะ โอเค อันนี้หน้า Facebook นะคะมานะคะ ส่วนหน้า Instagram เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะไม่มานะคะ โอเค ต่อไปนะคะ กดไปที่หน้า YouTube ค่ะ ก็มาที่หน้า YouTube พิมพ์นะคะ โอเค ยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อกี้หน้า Instagram ของเรานะคะ หน้า Instagram ของเรานะคะ แป๊กนะคะ เมื่อกี้นะคะ โอเค อ่า นี่นะคะ กดมาที่หน้าลิงก์นี้นะคะ เพื่อมาแก้ไขเห็นไหมเอ่ย หน้า Instagram ของเรานะคะ มันจะต้องขึ้นเป็น Instagram แต่มันขึ้นเป็นเว็บไซต์นะคะ โอเค ยู อาร์ แอล ตรงนี้เป็นเว็บไซต์ค่ะ แน่ มันก็เลยขึ้นเป็นเว็บไซต์นะคะ โอเค เรามากด ยู อาร์ แอล ที่เป็น Instagram จริงๆนะคะ แล้วก็วางไปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเขียนว่า Instagram นี่นี่นะคะ แล้วก็อัปเดตด้านล่างนี้ค่ะ อัปเดตด้านล่างนี้นะคะ เสร็จทีนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาหน้านี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ กด copy นะคะ แล้วก็ไป paste นะคะ ใน bio ที่ไหนก็แล้วแต่นะ แต่เดี๋ยวพิมพ์จะ paste ในนี้ เมื่อกี้ Instagram ของเรามีปัญหาใช่ไหมเอ่ย อ่ะ กดเข้าไปค่ะ เย่นะคะ ก็โอเค yes นะคะ อันนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาในหน้า Instagram ของพิมพ์แล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองใช้ลิงก์นี้นะคะ ในโทรศัพท์กันดูนะคะ โอเค เราจะมาลองนะคะ ลิงก์ลองลิงก์นี้ในโทรศัพท์กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะคะ อืม โอเคนะคะ ก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์นะคะ ต่อไปเป็นหน้า Instagram ค่ะ เข้ามาหน้า Instagram นะคะ ต่อไปนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ Facebook ค่ะ ก็เข้ามาหน้า Facebook นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ หน้า YouTube ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็เข้ามาหน้า YouTube นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อย่างที่บอกไปนะทุกคน มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากเลยนะ แล้วก็เราสามารถสมมุติว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองตรง อ่ะ ไอคอนอีเมลนะคะ ไอคอนอีเมลด้านล่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่ว่าอันนี้พิมพ์ไม่ได้ล็อกอินอีเมลไว้นะคะ ในโทรศัพท์นะคะ มันก็ ก็เลยจะไม่เข้าไปในอีเมลของพิมพ์นะคะ แต่ว่าก็จะเข้ามาในแอปพลิเคชันอีเมลของเรานะคะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อีกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย